มาถึงเพื่อนๆนะครับที่เที่ยวอยู่ทางฝั่งโอซาก้าหรือว่าทางฝั่งคันไซนะครับอยากจะมาเที่ยวในส่วนของ Alpine Route นะครับมีสอบถามเข้ามาว่าคุณเออยากจะไป Alpine Route ใช้ pass ไหนไปได้บ้าง ก็ตัวแรกเลยนะครับก็คือเหมือนทางฝั่งโตเกียวก็คือตัว JR ใหญ่นะครับหรือว่า JR แบบ 7 วันนะฮะตัวนี้ก็คือสามารถเดินทางได้ทั่วประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว JR Takayama Hokuriku แบบ 5 วันนะอันนี้ก็คือจะเป็นพาสขายดีที่สามารถเดินทางไปเที่ยวที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะได้ด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นตัว JR Kansai Hokuriku Area Pass แบบ 7 วันนะครับราคาจะอยู่ที่ 17,000 เยนนั่นเองครับผมนะฮะก็ตัวนี้นะครับก็คือสามารถใช้เดินทางได้ตั้งแต่สนามบินคันไซนะครับเข้ามาที่ในส่วนของโซนคันไซนะครับแล้วก็สามารถไปถึงได้ที่คุโรชิกิฮิเมจิแล้วก็สามารถขึ้นทางด้านขวานะฮะขึ้นไปได้ไปถึงที่เมืองโทยาม่าเลยฮะแล้วก็จากเมืองโทยาม่าเนี่ยฮะเราก็สามารถในส่วนซื้อในส่วนของตัวแพ็กเกจนะครับที่ตัวรถไฟนะฮะหรือว่าตัวแพ็กเกจที่สามารถไปเที่ยว Alpine Route ได้ที่สถานีโทยาม่า Station ฮะเพราะว่าตัวรถไฟนะครับในส่วนของตัวที่จะต้องนั่งไปที่ทาเตยาม่า Station นะครับเพื่อเริ่ม route นี้นะฮะจะต้องไปขึ้นที่สถานีเดนเทสึโทยาม่านะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับสถานีโทยาม่า Station ฮะทั้ง3 part นี้นะครับถ้าใครอยู่ที่โซนคันไซนะฮะแล้วก็เที่ยวในโซนคันไซเป็นหลักแล้วก็อยากจะไปเที่ยวที่ Alpine Route นะครับเอก็แนะนำนะครับให้ซื้อเป็น3 part นี้นะฮะแล้วก็ค่อยไปซื้อในส่วนของตัว แพ็กเกจนะฮะหรือว่าเป็นตัวชุดนั่นเองนะฮะที่สถานีโทยาม่า Station นะฮะแล้วก็สามารถขึ้นรถไฟจากสถานีเดนเทสึโทยาม่านะครับไปที่สถานีทาเตยาม่านะครับเพื่อที่จะขึ้นในส่วนของตัว cable car แล้วก็ไปเริ่มโปรแกรมนะครับไปที่มูโรโดนะฮะหรือว่ากำแพงหิมะนั่นเองครับจากสถานีชินโอซาก้านะครับเพื่อนๆก็คือสามารถใช้ทั้ง3 part นะฮะก็คือนั่งรถไฟในส่วนของตัวขบวน Thunderbird นะครับหรือว่ารถไฟด่วนพิเศษ Thunderbird นะครับนั่งจาก สถานีชินโอซาก้าหรือว่าโอซาก้านะครับมาที่สถานีคานาซาวะนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับพอถึงที่คานาซาวะนะครับเพื่อนๆจะต้องนั่งในส่วนของตัวรถไฟชินคันเซ็นโฮคุริคุชินคันเซ็นนะครับจากตัวสถานีคานาซาวะนะครับไปที่สถานีโทยาม่าต่อนะใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีนะครับก็จะถึงที่เมืองโทยาม่า Station นะครับแล้วเราก็ค่อยไปซื้อ pass ต่อนะฮะก็ทั้ง3 pass นะครับก็จะรวมในส่วนของรถไฟนะครับด่วนพิเศษนะครับจากโอซาก้านะครับไปที่คานาซาวะนะครับแล้วก็จะรวมในส่วนของรถไฟชินคันเซ็นนะครับ จากคานาซาวะมาที่โทยาม่าเรียบร้อยแล้วฮะนะฮะแล้วก็ค่อยมาเริ่มใช้ pass ในส่วนของตัวเป็นตั๋วชุดนะครับที่สำหรับเที่ยว Alpine Route ที่สถานีโทยาม่านั่นเองครับนะฮะสำหรับตั๋วนะครับสามารถไปซื้อที่สถานีโทยาม่า Station นะฮะแล้วก็สามารถเริ่มเดินทางได้จากสถานีเดนเทสึโทยาม่าราคาจะคิดจากสถานีเดนเทสึโทยาม่านะครับไป กลับทางตรงเขื่อนคุโรเบะ Dam นะฮะก็คือจะไปเที่ยวทาเตยาม่านะครับไปเที่ยวมูโรโดแล้วก็สามารถเดินเที่ยวที่เขื่อนคุโรเบะได้ด้วยนะฮะแล้วเราก็ค่อยเดินกลับมาขึ้นรถแล้วก็กลับมาเส้นทางฝั่งโทยาม่านะฮะตั๋วจะอยู่ที่ท่านละ 14,000 เยนนะครับโดยประมาณเริ่มจากสถานีเดนเทสึโทยาม่านะครับผมนั่งรถไฟมาที่ ทาเตยาม่า station นะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะต้องขึ้นในส่วนของตัวทาเตยาม่า cable car นะครับประมาณ 7 นาทีนะฮะก็คือจะไปถึงที่ราบบิโจไดระนะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็คือจะต้องนั่งรถบัสนะครับจากที่ราบบิโจไดระเนี่ยนะครับไปที่มูโรโดนะฮะก็คือใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะฮะก็คือจะไปถึงที่บนยอดเขาแล้วก็ตามจุดนะครับก็จะมีเป็นจุดที่เราสามารถลงรถได้แล้วก็ไปถ่ายรูปกับกำแพงหิมะได้ด้วยนะฮะจากมูโรโดนะฮะเราก็จะนั่งในส่วนของตัวรถบัสไฟฟ้านะครับลอดอุโมงค์ทาเตยาม่านะครับมาที่ ไดกันโบนะครับแล้วเราก็จะต้องนั่งตัวกระเช้าไฟฟ้าทาเตยามะนะครับผมมาที่ ในส่วนของตัวที่ราบคุโรเบะไดระนะครับแล้วก็จะต้องนั่งในส่วนของตัวคุโรเบะ cable car นะครับมาตรงจุดที่เราจะไปเดินดูเขื่อนตัวคุโรเบะ Dam นั่นเองฮะขากลับนะครับก็กลับเส้นทางเดิมเลยนะฮะคือนั่งในส่วนของตัว cable car นะครับมาต่อกระเช้าไฟฟ้า แล้วก็จะต้องนั่งรถบัสไฟฟ้านะครับมาลอดอุโมงค์ครับทาเตยามะนะครับแล้วก็จากมูโรโดนะฮะต้องนั่งรถบัสนะครับลงมาที่ราบสูงบิโจดาระแล้วก็จะต้องนั่งตัวทาเคดามะ cable car นะครับลงมาที่ทาเตยามะ station นะฮะแล้วก็จากทาเตยามะ station เราก็ต้องนั่งรถไฟนะครับของ local train นะครับมาที่สถานีเดนเซสึโทยาม่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีก route หนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเดินทางจากโอซาก้านะครับมาเที่ยวที่ตัว Alpine Route นะฮะสำหรับเส้นทางนี้นะครับไปกลับนะครับก็คือจากสถานีทาเตยาม่า station นะครับไปเที่ยวถึงที่เขื่อนคุโรเบะนะครับไปกลับเนี่ยจะอยู่เวลาประมาณสัก 8-9 ชั่วโมงโดยประมาณนะฮะก็จะใช้เวลามาเที่ยวเนี่ยประมาณเต็มๆวันเลยนะฮะก็คืออย่างที่เอบอกนะครับอย่างเช่นเดียวกับฝั่งโตเกียวเลยนะฮะก็คืออยากจะให้เพื่อนๆนะครับใช้ในส่วนของตัวเมืองโทยาม่านะครับเป็น center พักที่โทยาม่าก่อนนะฮะแล้วก็ตอนเช้านะครับเราก็ค่อยเดินทางจากสถานีเดนเทสึโทยาม่านะครับไปที่ทาเตยาม่าแล้วเราค่อยเริ่มโปรแกรม Alpine Route นะฮะเพื่อที่เราจะได้เที่ยว Alpine Route กันได้อย่างเต็มที่นะฮะตลอด 8-9 ชั่วโมงที่เราอยู่ในตามเส้นทางของ Alpine Route นะฮะแล้วเราก็ค่อยกลับมาพักที่โทยาม่าอีกวันหนึ่ง ส่วนวันที่เหลือนะฮะอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆนะครับใช้เป็น pass ตัวทาคายาม่าโฮคุริคุเพื่อนๆก็สามารถใช้ pass ตัวนี้นะครับเดินทางไปที่ทาคายาม่านะครับเพื่อที่จะนั่งรถบัสเข้าไปเที่ยวหมู่บ้านชิราคาวาโกะก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็สามารถทำได้หลายๆ route เลยนะฮะหรือไม่ก็สามารถ นั่งรถไฟนะครับตัวฮิดะไววิวนะครับจากโทยาม่า station นะครับมาที่เกโรออนเซ็นนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของขากลับนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับใช้เป็นตัว JR ใหญ่นะครับก็สามารถกลับได้ทั้งสองทางนะฮะทางฝั่งคานาซาวะก็ได้นะฮะแล้วก็นั่งรถไฟด่วนพิเศษ Thunderbird นะครับมาที่ตัวโอซาก้าก็ได้นะครับหรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากกลับทางฝั่งในส่วนของตัวทางทาคายาม่านะครับแล้วก็มาแวะช้อปปิ้งที่นาโกย่านะครับแล้วก็ค่อยกลับไปที่โอซาก้าก็ทำได้เช่นเดียวกันฮะอันนี้ในเงื่อนไขของคนที่ใช้ JR All แบบ 7 วันเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับใช้ในส่วนของตัว JR ทาคายาม่าโฮคุริคุแบบ 5 วันต่อเนื่องนะครับหรือว่าตัว JR คันไซนะครับโฮคุริคุ Area Pass แบบ 7 วันนะฮะอันนี้ก็คือจะต้องกลับไปเส้นทางเดิมก็คือจากโทยาม่านะครับกลับไปที่คาราซาวะแล้วก็ต้องนั่งรถไฟ Thunderbird นะครับกลับไปที่โอซาก้าฮะเพื่อนๆลอง plan ดูฮะถ้าพอมีเวลานะครับสักประมาณสัก 2-3 วันนะฮะอันนี้เอก็อยากจะให้ลองมาเที่ยว Alpine Route กันดูสักครั้งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวประมาณวันที่ 15 เมษายนที่ถึงนี้นะฮะเขาก็จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่รอคอยกันมา 2-3 ปีนะฮะที่จะมาสัมผัสบรรยากาศกำแพงหิมะที่เส้นทาง Alpine Route นะฮะก็ลองวางแผนกันดูฮะจริงๆแล้วนะครับเส้นทางนี้นะครับเที่ยวได้ไม่ยากเพราะว่า ตลอดการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง นากาโน่นะครับหรือว่าทางฝั่งชินาโนะโอมาจินะครับหรือว่าทางฝั่งโทยาม่าหรือว่าทางฝั่งทาเตยาม่า Station นะครับก็จะมีเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้นะครับคอยแนะนำเราเนี่ยตลอดการเดินทางเลยว่าโอเคถ้าเราอยากจะไปจากชินาโนะโอมาจินะครับไปแค่คุโรเบะได้ไหมก็สามารถทำได้ก็คือสามารถไปซื้อตั๋วหน้างานได้เลยหรือว่าถ้าทางฝั่ง ทาเตยาม่านะครับเพื่อนๆอยากไปแค่ทาเตยาม่าไปแค่มูรุโดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็คือเราอาจจะลดทอนเวลาได้น้อยลงอย่างเช่นก็คือ ถ้าจากทาเตยาม่าไปที่มูรุโดเนี่ยอาจจะเที่ยวแค่ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปที่คุโรเบะนะฮะเราก็จะเสียเวลาน้อยลงก็ลองดูฮะว่าแต่ละจุดนะครับราคาหรือว่าราคาตั๋วเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันนะฮะเดี๋ยวจะแปะตารางราคานะครับเอาไว้ในตามในคลิปเลยนะฮะก็ลองดูนะฮะหรือไม่ก็สามารถเข้าไปดูในส่วนของราคานะครับแต่ละช่วงนะครับได้ที่เว็บไซต์ของ alpineroute.com ใครที่จะไปเส้นทาง Alpine Route นะฮะเที่ยวได้ไม่ยากเลยนะฮะแค่เรามีตั๋ว JR ใหญ่นะครับทางฝั่งโตเกียวนะครับหรือว่าตัว JR East นากาโน่เนงาตะทางฝั่งโตเกียวก็สามารถมาเที่ยวเส้นทางนี้ได้แล้วก็ทางฝั่งโอซาก้านะครับมี JR ใหญ่ก็ไปได้ JR ทาคายาม่าโฮคุริคุก็ไปได้หรือว่าก็เป็นตัว JR West Kansai Area Hokuriku Area Pass แบบ 7 วันก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันฮะก็ลองวางแผนกันดูฮะนะครับเพราะว่าปีนึงเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเองนะฮะก็คือจะเริ่มให้ท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนเป็นต้นไปนะครับผมก็ลองวางแผนดูนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พาสนะครับหรือว่าเส้นทางเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นนะฮะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ทาง YouTube ของเอก็ได้นะครับผมหรือว่าสอบถามเข้ามาทาง Line Official นะครับผมหรือว่า Inbox Facebook นะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาทางอีเมลนะครับเอก็จะมีในส่วนของตัวน้องแอดมินนะครับคอยตอบให้กับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาไม่ว่าจะเป็นเส้นทางนะครับตลอดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลา 9 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับก็วันอาทิตย์ขอหยุด1วันนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองดูนะฮะว่าถ้าใครยังไม่เคยไปนะครับแนะนำนะครับที่นี่ต้องไปให้ได้ครับเส้นทาง Alpine Route ครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ Jrpass เราเป็นมากกว่าผู้จัดจำหน่ายตั๋วในญี่ปุ่น เราพร้อมให้คำปรึกษาแบบ Exclusive ตลอดทริปการเดินทาง เพื่อให้คุณท่องเที่ยวแบบมั่นใจและประทับใจในญี่ปุ่นครับ